จอ 7 นิ้ว Pioneer รุ่นใหม่ล่าสุดครับ DMH-A5450BT ตัวนี้น่าใช้อย่างไรไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผมคลิปนี้พามาชมนี่ครับ Pioneer รุ่นใหม่ล่าสุดแบบ 2 ดินนะครับแบบที่เรียกว่ากำลังฮอตมากๆครับ ความน่าสนใจของตัวนี้ครับคือราคาเนี่ยไม่ได้สูงนะครับแต่มีฟีเจอร์การใช้งานที่หลากหลาย โดดเด่นมากๆเลยคือเรื่องของ wireless carplay และ Android Auto อันนี้หลายๆคนอยากได้นะครับ ทีนี้มาดูด้านหน้ากันนะครับก็คือจะมีนี่ครับ wireless carplay Android Auto นะครับมี weblink นะครับเดี๋ยวเราจะไปให้ดูข้างในนะครับ ก็คือ weblink คือเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆครับ มีบลูทูธนะครับผมจอเป็น LED ครับ มีกราฟิก Equalizer 13 band นะครับรองรับการเชื่อมต่อกับรีโมทพวงมาลัยนะครับรองรับไฟล์ FLAC นะครับวิดีโอไฟล์นะครับสามารถเล่นแบบ Full HD ได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ 2 จอได้เพราะมี AV out นะครับ ทางด้านหลังนะครับก็จะมีการบอกว่าการเชื่อมต่อกับ weblink cast นะครับสามารถที่ทำงานอย่างไรบ้างต้องดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันมาครับ ตัวนี้เป็นจอแบบ Capacitive นะครับรองรับกล้องมองหลังครับ และนี่คือพวกกราฟิก Equalizer นะครับการปรับเสียงของลำโพงต่างๆ เดี๋ยวเราดูการใช้งานจริงกันครับ จอตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันไซส์มัน 6.8 ครับแต่ว่าเราตีกลมๆว่าเป็น 7 นิ้วไปแล้วกันครับก็คือด้านข้างเนี่ยจะเป็นแถบคำสั่งนะครับและนี่คือตัวจอของเขาแบบเรียบเลยจะไม่มีปุ่มยื่นออกมานะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ กดสั่งด้วยเสียงบวกลบนะครับ volume ครับเมนูการใช้งานค่อนข้างไม่ซับซ้อนครับ มีแอปนะครับอย่าง Radio เนี่ย
นะครับไปกันที่เรื่องของวอลเลย์บอลครับที่ประเทศตุรกี
ก็สามารถที่จะ กดเลือกได้ครับแบบ manual manual คือชิ้นนี้ นี่คือ manual จิ้มนะครับ หรือกดเป็น seek ครับแบบนี้กดเลือกได้นะครับ FM จะมีเป็นกลุ่มเซตให้เราเลือกเป็น FM 2 ก็เซตหนึ่ง FM 3 เซตหนึ่ง AM นะครับเลือกได้ หรือถ้าเกิดต้องการให้มันกดค้นหาแบบอัตโนมัติครับ ก็สแกนแบบนี้ได้ เดี๋ยวเขาจะวิ่งหาเองนะครับ หมวดต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ CarPlay แบบ Wireless กับ Android Auto อันนี้ขึ้นอยู่สมาร์ทโฟนเลยครับ ถ้าเกิดเราใช้ฝั่ง Android ก็เป็น Android แต่ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อนะครับเป็นฝั่ง iPhone แบบนี้นะครับ ผมก็ทำเป็น Wireless คุณสามารถที่จะเข้าไปปุ๊บ แล้วใช้ส่วนของแผนที่นะครับแบบนี้ กดฟังเพลงครับ กดเลือกแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับแบบนี้ ซึ่งแอปของ CarPlay เนี่ยแบบ Standard จะรองรับแค่แผนที่เพลงนะครับสนทนาเท่านั้นนะครับ จะมีเรื่องของ YouTube นะครับผม ถ้าฝั่งนี้จะเป็นการเชื่อมต่อของ Android Auto นะครับ USB ครับในการเล่นไฟล์เพลง ไฟล์หนัง ไฟล์ภาพสามารถเล่นได้นะครับผม มี iPod Mode ก็คือสมมติถ้าเกิดเราเสียบสายไว้เนี่ยครับ เราสามารถใช้ตรงนี้เป็น iPod Mode เล่นเพลงได้ มี Bluetooth Audio ซึ่งถ้าเราใช้ CarPlay แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Bluetooth Audio แล้วครับ เพราะว่าจริงๆ ตรงนี้มันก็เป็นการฟังเพลงแบบไร้สายอยู่แล้วนะครับ จุดต่อมาครับก็คือ phone นะครับ ตัดเข้ามาส่วนที่เป็นของโทรศัพท์ได้เลยแบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วอันนี้ครับมี AUX ตอนนี้เราเชื่อมต่อกับกล่องภายนอกครับในการที่สามารถเชื่อมต่อกับ กล่องนะครับที่เราเล่นแอปพลิเคชันอย่าง YouTube ต่างๆ ได้ ซึ่งคอนเซปต์ของคันนี้เดี๋ยวผมทำดูก็คือเราสามารถที่จะเชื่อมต่อจอหน้ากับจอหลังให้เป็นภาพเหมือนกันได้แบบนี้ครับ นี่คือ YouTube นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดข้างหลังก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือจอหลังกับจอหน้านะครับ จะเชื่อมต่อกันได้แบบนี้นะครับผมทีนี้คอนเซปต์ของเราคือเราสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้ การ์ตูนเด็ก เห็นไหมครับ คือเนี่ยครับทำให้เราสามารถรับชมความบันเทิงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแบบนี้กด play เล่นอันหนึ่งแบบนี้ นะครับ แบบนี้ ทีนี้ไฮไลท์ของคอนเซปต์ของ Humming คือเราสามารถที่จะกดกลับออกมานะครับ เสียงการ์ตูนยังดังอยู่นะ ผมกดแผนที่ได้เลยอย่างนี้ นี่ครับ กดดูแผนที่ นำทางพร้อมกันได้ ผมลองไปอ่ะนี่ แล้วก็ลอง play ดู เห็นไหมครับ การ์ตูนเด็กยังคงเล่นอยู่อย่างนี้เลยนะ เห็นไหมเล่นอยู่ ดังพ่อดูแผนที่ อยากกลับไปดูกับลูกก็ไม่ยากครับ ดูที่คน ทำอย่างนี้ได้ เห็นไหมครับ แผนที่ใหม่ สามารถทำได้นะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ของ Humming ที่ทำไว้ครับ ก็คือเราสามารถกดออกไปที่ AUX คราวนี้ก็สามารถกลับไปดูอย่าง Netflix ต่างๆ ได้นะครับ กดได้ Play ได้ แบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ลงแอปพลิเคชันอย่างทีวีออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับผม จุดต่อมาคือการใช้ในส่วนที่เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ของเขาคือตัว weblink กันบ้างนะครับ คำสั่ง weblink ก็คือเมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน weblink มาแล้วครับ ใส่เข้าไปในสมาร์ทโฟนแบบนี้ นะครับใน weblink เนี่ยเวลาเราเชื่อมต่อ USB สังเกตครับปุ๊บ แบบนี้ครับ weblink กำลังเชื่อมต่ออยู่โหลดแอป ก็คือสามารถเล่น YouTube ในการสัมผัสหน้าจอแบบนี้ได้ครับ เพียงแต่ว่าผมว่าการใช้งานถ้าเราต่อกล่องภายนอกก็อาจจะสะดวกมากกว่า เพราะว่าตรงนี้เวลาเราพิมพ์นะครับ ผมว่าค่อนข้างเล็ก เนี่ย พิมพ์ไทยพิมพ์อังกฤษได้ นะยกตัวอย่างนะผมลองพิมพ์ The Voice ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของผู้ใช้ครับ แบบนี้ค้นหา นะผมลองเล่นอันหนึ่งอันนี้ก็ The Voice จุ๊บ แบบนี้เลยครับ ก็เล่นได้เลย แบบนี้ครับ แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ออกด้านหลังนะ แค่ออกจากด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติเราใช้เป็น mirroring ครับผมก็คือฝั่งที่เป็นในส่วนของ Android จะ support การเป็น mirroring ครับ ก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อนะครับ แล้วทำเป็นเหมือนสะท้อนทั้งหมดขึ้นบนหน้าจอได้เลยแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะทำการแบบเปิดทุกอย่างได้ pair yes นะครับนี่ครับ ปัดหน้าจอต่างๆได้ คุณเริ่มใช้ Android Auto ไหมอย่าเพิ่งจะใช้นี่ก่อนนะ ผมก็สามารถที่จะเข้าไป YouTube ได้เลยอย่างนี้ ผมลองดูนะครับ YouTube นะครับ ผมลอง play นะ จึง เนี่ย ก็สามารถทำได้แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อนะแต่ว่าทำได้เฉพาะในส่วนของฝั่ง ที่เป็น Android นะ แบบนี้ครับ ก็แล้วแต่ความถนัดการใช้งานแล้วกันครับ ว่าแต่ละคนถนัดแบบไหนบ้าง สำหรับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเครื่องนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ มีการตั้งค่าระบบเนี่ยเราสามารถเลือกภาษาได้วันที่นะครับ การควบคุมพวงมาลัยเราเชื่อมได้ การตั้งค่าวิทยุนะครับ สถานะการเชื่อมต่อนะครับ มีการแสดงผลเนี่ยก็จะมีการเรื่องของลิงก์กับไฟรถ ถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็จะหรี่ได้นะครับ เนี่ยตั้งได้กลางคืนเอาแค่ไหน กลางวันเอาแค่ไหนเราสามารถตั้งได้นะครับ ตั้งไฟปุ่มอยากได้สีแบบไหนให้เข้ากับรถเลือกได้นะครับ มีวอลเปเปอร์ให้เลือก นะครับ แบบนี้ ให้เลือกต่างๆนะครับประมาณนี้ หมวดต่อไปคือมีเสียง Equalizer นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีแบบกำหนดเองนะครับ แบบ natural powerful อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ไปเลือกได้ มีปรับสมดุล phase balance นะครับ จุดตัดความถี่ ก็พอมีเป็นแบบ bi-amp ครับ คู่หน้าคู่หลัง sub สามารถเลือกได้ มีซับวูเฟอร์เปิดปิดนะครับ แล้วก็มีระดับเสียงอันเนี้ยเอาไว้ใช้ในการปรับเสียงของแต่ละซอสแต่ละอุปกรณ์ของเราให้มัน เข้ากัน บางทีมันดังเบาไม่เท่ากันเราสามารถปรับได้นะครับ ระดับความดังของลำโพงอันนี้ก็สามารถปรับได้ ซึ่งอันนี้ครับเอาไปใช้ในการปรับเสียง sub ได้เช่นกันนะครับผม ตึ๊บมี loudness ครับสามารถเปิดได้เล่นเป็น loudness มีสูงมีกลางมีต่ำนะครับ แล้วแต่ความถนัด นะครับนี่เล่นเลยครับ มี bass boost สามารถเพิ่มลดได้นะครับ และมีการตั้งค่า Wi-Fi อันนี้จริงๆเอาไว้ใช้ในการใช้ wireless carplay นะครับ มีการตั้งค่าบลูทูธนะครับต่างๆ แล้วก็ การตั้งค่ากล้อง นะครับ นี่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแบบพื้นฐานทั่วไปนะครับสำหรับความบันเทิงแบบเบื้องต้น อันนี้ตำแหน่งคนขับต้องเป็นขวา นะครับเดี๋ยวเราก็อัปเดตให้มันเป็นถูกฝั่ง เพราะว่ามันมีผลต่อ CarPlay นะครับ เพราะว่าถ้า CarPlay ถูกฝั่งเนี่ยเราก็สามารถใช้ไอคอนที่เป็นฝั่งของทางขวาได้เนี่ยครับให้ดูว่าถ้าเราตั้งเป็นขวาแล้วเนี่ยสังเกตว่า CarPlay ตอนแรกผมเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมไอคอนเนี่ยมันก็อยู่ทางขวาแบบนี้นี่คือทำให้เราสามารถใช้ได้ถูกการใช้งานนะครับ และนี่นะครับก็คือคอนเซปต์ของการออกแบบชุดเครื่องเสียงของ Humming Car Studio ครับ คือเราสามารถที่จะทำให้จอหน้าจอหลังเนี่ยเล่นพร้อมกันได้ด้วยมีเดียออนไลน์อย่าง YouTube นะครับข้างหลังรับชมแบบนี้ และเราสามารถที่จะกดนะครับใช้เป็นแผนที่นำทางแบบนี้ไปพร้อม ๆ กันได้ เพราะว่าเราอยากให้ความบันเทิงของทั้งด้านหลังด้านหน้า สามารถไปร่วมกันได้แบบนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมครับกดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe ให้กับเราด้วยครับ เพื่อคุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Humming Car Studio ผม สวัสดีครับผม